สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเหมือนวาดGardenอีกแล้วนะคะ เหมือนวาดก็มีเรื่องดีๆ มีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของมะระขี้นกค่ะ มะระขี้นกเป็นสมุนไพรที่เกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาตินะคะ แหล่งกำเนิดก็แถบลาตินอเมริกา ส่วนที่มาของมะระขี้นก ก็คือส่วนใหญ่นกก็จะชอบจิกกินมะระขี้นก เป็น เถาตามธรรมชาติ แล้วก็จะอุจจาระทิ้งไว้ตามรอบๆต้นนะคะ จึงเป็นที่มาของ มะระขี้นกนะคะ มะระขี้นกลูกเล็กคล้ายกระสวย ผิวเปลือกขรุขระ แล้วก็มีปุ่มยื่นออกมานะคะ ผลอ่อนเนี่ยก็จะมีสีเขียว เมื่อแก่ก็จะมีสีเหลืองอมแดงค่ะ ปลายผลก็จะแตกออกมาเป็น3แฉก มะระขี้นกมีรสขมมากกว่ามะระจีนนะคะ จึงนิยมกินกันในหมู่ผู้ใหญ่หรือผู้มีอายุ การลดความขมของมะระขี้นกเนี่ยทำได้โดยการต้มน้ำให้เดือดจัดใส่เกลือ1หยิบมือนะคะ แล้วก็นำมะระไปลวกในน้ำเดือดสักครู่ มะระก็จะคงมีผลสีเขียวสด หรือต้มกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ บางครั้งเราก็ราดกะทิเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ นอกจากใช้ผลเป็นอาหารแล้วค่ะ ใบของมะระขี้นกก็สามารถนำมาทำอาหารได้ แต่ไม่นิยมรับประทานสดนะคะ เพราะว่ามีรสขม ยอดมะระลวกเป็นผักจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกเพิ่มนะคะ ยอดมะระขี้นกเนี่ย ทางภาคเหนือก็นิยมนำยอดมะระขี้นกมากินกับลาบนะคะ หรือนำไปทำแกงคั่ว แกงเลียง แกงป่า ก็ได้รสชาติที่ขมเฉพาะตัวเลยนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของมะระขี้นกนะคะ ก็รักษาโรคผิวหนัง มีสรรพคุณรักษาโรคหิด ผดผื่นคันตามผิวหนังนะคะ ลดอาการอักเสบ ช่วยรักษาแผลบวมอักเสบนะคะ เป็นหนอง แผลฝี ช่วยสมานแผลด้วยนะคะ แล้วก็บำรุงกำลัง เป็นยาบำรุงธาตุนะคะ แล้วก็บำรุงกำลัง เสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายเรานะคะ แล้วก็แก้ร้อนในนะคะ มะระขี้นกเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น จึงช่วยแก้ร้อนใน กระหายน้ำ แล้วก็แก้ไข้ด้วยค่ะ แก้โรคกระเพาะนะคะ รักษาแผลในกระเพาะอาหาร แก้โรคบิด แก้จุกเสียดแน่นท้องด้วยค่ะ ช่วยขับพยาธิด้วยนะคะ โดยใบน่ะเอาไปตำคั้นดื่มแต่น้ำนะคะ แล้วก็รับประทานหรือรับประทานเมล็ด 2-3 เมล็ดนะคะ ก็จะช่วยขับพยาธิตัวกลมได้ค่ะ ช่วยอาการปวดฟันด้วยนะคะ โดยใช้รากสดเนี่ยนำมาตำแล้วก็นำมาพอกค่ะ ช่วยแก้ท้องผูกด้วยนะคะ เป็นยาระบายได้ดีนะคะ แล้วก็โรคกระเพาะเนี่ย แล้วก็ลำไส้ แล้วก็ป้องกันโรคริดสีดวงทวารด้วยนะคะ แล้วก็มีสรรพคุณช่วยเจริญอาหาร มะระขี้นกเนี่ย มีสารที่มีรสขม จึงช่วยกระตุ้นน้ำย่อยให้หลั่งออกมานะคะ แก้การเบื่ออาหารได้ดีเลยค่ะ แล้วก็บำรุงสายตานะคะ มีวิตามิน A แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนนะคะ จึงช่วยบำรุงและถนอมดวงตาสายตาของเรา แก้อาการตาฟาง แก้อาการตาบอดในตอนกลางคืนด้วยนะคะ แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ สารเซเลคตินเนี่ยช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด กระตุ้นการทำงานของอินซูลินจากตับอ่อน เสริมสร้างการเผาผลาญน้ำตาล บริเวณลำไส้เล็กนะคะ จึงรักษาโรคเบาหวานได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ต้านมะเร็งด้วยนะคะ มะระขี้นกเนี่ยมีสารต้านไวรัส แล้วก็สามารถฆ่าเซลล์มะเร็งสมอง มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วก็มะเร็งเต้านมด้วยค่ะ การใช้มะระขี้นกรักษาอาการของโรคใดๆนะคะ ก็ควรอยู่ในคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดเลยนะคะ เว้นแต่ใครๆจะกินมะระขี้นกเป็นอาหารให้บ่อยขึ้นนะคะ ก็ทำได้ทันทีเลยค่ะ โดยแวะตลาดสดใกล้ๆบ้านเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ